ไปที่
เพราะว่าให้ยายทายเขาสิทาย
แน่นอน
ย้ายไปแล้ว เพื่อไปลงปวดขามือนี่บ่ปวดเลย
ยางเร็วแต่นายมือนี่
มือนี่ยางไม่หวังบนนางเลย
เต้นเนาะ
แขนกับบ่ปวดยกทวนทวนเลยมื้อนี้
บ่มีบ่มีจับคนผู้นี้ยางเอง
หลานบิ๊กหลานบิ๊กมาฮอดบ้านแม่นวลใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ
มา มาคนเดียว
เขาต้องการ
เอาไปได้
ยาย
แม่
ได้เห็นแล้วแน่ไอ้นกน่ะ
ย่าบนชาเรามา ย่าบนชาเรา
เปคือเปให้ได้ไหม
เสร็จนี่แล้วฮะสิไปถวายปัตตุปัจจัยครับผม
ร้อน
สองงานแล้วที่หันหน้าใส่แดด แบบบททดสอบชีวิต
ลอง
หรือคือตั้งใจวงหันหน้าไปใส่แดด แม่แซม
ไม่เหงื่อเลยแม่ ยังสวยเหมือนเดิม
สวยไหม
สวย
บริเวณคลินิกจ้ะ
เก็บไปแล้วกับมัน
เก้าอี้อยู่รถแล้ว
ไม่ใช่นะ
ถ่ายรูปลูก
กล้องกล้องกล้อง น้องเจ้านี่
ของ
ไผ่นี่ยังกี้ยังกี้
มีทุกรุ่นครับ เอฟ ซี
ไปถอยตังค์บอกไป
ครับผม
ไปพูดไปแล้วเหรอ
เขาจะไปไหน
ไปถวายไปถวายนั่นเอฟซีโอนมา
ไปถวายปัตตุปัจจัย
สัตตุหรือปัจจุ
ปัตตุ เฮ้อ ปัตตุปัจจัยเลยขึ้น
ไปถวายนั่นก่อน ถวายเลิกงานแล้วมาเลยเหรอ ไปกินของกินมันเพิ่นอยู่
ตอนนี้ว่าไอ้ไอ้
ไม่จริงเขาหน่อย ที่ไหน โอ้ยเห็นว่าอะไรดอกเนี่ยเอ้ยเบิ้งแน่เรียนไหนหลังมือ
กล้องหนานครับผม
คืนโบสถ์แล้วเนี่ย
กล้องหลัง ว้าโทรศัพท์แบบ แตว่ามันมันบ่ตัดว่ะโอนแบบบักสุดหวานเลยแตว่าบ่ตัดว่ะ ยายนวล
ภูมิใจบอ ภูมิใจบอ
นัมเบอร์วันค่ะยายนวลมานี่
ลานมาเล่นภูมิใจไหม ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปขึ้น
ผิวขาวใสอองตอง
อุดรธานีอำเภอไชยวาน ขอความพี่น้องเมืองตอนนี้ นี่คือข้อความจากโตเกียวมิวสิก เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เขามาซื้อตั๋วเบิงคอนเสิร์ตบ้านเกิดเมียงนอนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อำเภอไชยวาน อันคอนเสิร์ตเมื่อนี้นะผมเอาผมเอามาลงไงถวายวัดเพราะว่า อยากร่วมทำบุญกับทางวัด วัดเพื่อกำลังสร้างอุโบสถเอออุโบสถเจดีย์อุโบสถ ทั้งเจดีย์ทั้งอุโบสถอะไรกันบ้างนั่นนะ บัดที่นี่บัดเนียน ก็เลยไล่สวดบัดนี้เมื่อนี้อยู่ใน อี พี ที่ยี่สิบ อี พี ยี่สิบเราเปิดขายแล้วเนาะรอบนี้มาแสดงจริงวันที่สิบหก สิบหกกับแสดงจริงแล้วข้อพี่น้องปัทมาวาริน ตอนนี้มีตอนที่ชื่อว่าปัทมาวารินอ่าซื้อตอนของตอนนี้ แต่ว่าคันผู้ใดซื้อเมื่อนี้สิบหกก็ต้องซื้ออีกเออศิลปินรับเชิญ เยอะแยะมากมาย จากค่ายไหทองคำก็มาเด้เออผู้ใดเนาะจากไหทองคำรอติดตามพี่น้องก็ตอนนี้ แชทระเบิดแล้ว ตอนนี้แชทระเบิดแล้วนะครับผม มือนี้มาครบเซตเลยนอนน้ำตาลกันมาเลยอุ๊ยน้ำตาลมาหรือเปล่าคนเยอะขนาดนี้เนี่ย come back น้ำตาล come back to Tokyo Music Show นะครับพี่น้องเดี๋ยวเรา กำลังโทรหาแอดมินอยู่แอดมินนอนไม่เคยบูขึ้นไม่เคยตอบมือนี้ตอบบ่ไหวพี่น้องหลายแห้งนะครับผมรีบซื้อเลยนะ ฝากด้วย อี พี ยี่สิบปัทมาวารินเปิดขายแล้วจ้าแสดงจริงวันที่ สิบหก จ้า